สวัสดีครับ ผมชื่อวินนะครับ จากร้าน Dorevinshop ครับ วันนี้เราได้ขายตะแกรงเกินหนึ่งแสนชิ้นแล้วนะครับ ส่วนวันนี้ผมก็เลยอยากจะมาทำความดีครับผมเลยอยากจะมามอบตะแกรงให้กับคนที่ต้องการนะครับ เป็นชุดตะแกรง DIY นะครับสำหรับกรงหมากรงแมวนะครับสำหรับแมวตัวหนึ่งที่กำลังป่วยนะครับ เดี๋ยวผมจะมานำตะแกรงนี้ไปประกอบที่ห้องของเขานะครับ ก็จะมีอาหารหมาอาหารแมวนะครับ แล้วก็สิ่งจำเป็นอำนวยความสะดวกให้กับเขาด้วยนะครับ มารับชมกันเลยครับว่าผมจะประกอบยังไง
Okay, let's go.
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่ชื่ออะไรครับผม
สิริพรชัยวงศ์ค่ะ
อ๋อตอนนี้พี่เลี้ยงแมวมากี่ตัวแล้วครับผม
ยี่สิบเก้าตัวค่ะ
อ๋อทำไมถึงต้องเลี้ยงแมวเอ่อเยอะขนาดนี้ครับ
จุดแรกเลยคือเลือกไปเก็บน้องมาตัวหนึ่ง น้องตารู้สึกตาเน่าหรือตาอะไรไม่แน่ใจไปรักษา คือว่าจะประกาศหาบ้านให้น้อง แต่แบบความที่เลี้ยงมาแล้วแบบรักผูกพันก็เลยเอาไว้เอง พอไปเจออีกเราก็เก็บอีกเก็บมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนตอนนี้ยี่สิบเก้าตัวแล้วค่ะ ก็จะมีน้องแมวแล้วก็จะมีน้องหมาข้างล่างด้วยที่คือแบบว่าเวลาป่วยเวลาอะไรก็จะเอาน้องไปหาหมอ จะคอยแบบว่าช่วยอะไรประมาณนี้ประสานงานได้ก็คือจะช่วยน้องให้น้องได้รักษาค่ะ
อ่าแล้วพี่เลี้ยงแมว ยี่สิบเก้า ตัวนี้มานานยังครับ
ประมาณห้าปีได้แล้วอะค่ะ ก็ทยอยเก็บมาเรื่อยๆจนน้องสุดท้องก็ประมาณสี่เดือนห้าเดือนเนี่ยค่ะที่เก็บมาล่าสุดค่ะ
แล้วเป็นอย่างนี้ต้องมีค่าใช้จ่ายสูงน่าดูเลยครับ
เอ่อเฉพาะอาหารน้องอาทิตย์หนึ่งกระสอบหนึ่งแล้วก็ทรายแมวก็อาทิตย์ละหกร้อยอะค่ะไม่รวมกับข้าวคลุกเนื้อปลาต้มอะไรให้เขาอะค่ะแต่ถ้าเราแบบว่าพอหาเหลือได้จากทางเนี้ยเราก็จะไปแบ่งน้องหมาข้างล่างด้วยก็จะมีแบบว่าคลุกข้าวให้น้องหมาข้างล่างด้วยให้อาหารน้องข้างล่างด้วยอะค่ะเพราะว่าด้านล่างหมาจรก็จะเยอะกลางคืนก็จะยี่สิบกว่าตัว
สุดยอด
ค่ะก็จะช่วยเหมือนกันค่ะแล้วก็เวลาน้องป่วยหาหมอเราก็จะประสานงานให้ค่ะอย่างข้างบนนี่ก็คือเป็นค่าใช้จ่ายของเราเองหมดทั้งค่ารักษาค่าอะไรค่ะ
วันนี้ที่ผมจะมาทำกรงให้จะเป็นแมวแมวตัวนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะน้องป่วย
แมวตัวนี้ป่วยเป็นอะไร
น้องเป็นไตค่ะก็คือแรกๆก็ไม่ยอมทานอาหารเลยแล้วก็ซึมๆไปหาหมอทีนี้แบบค่าใช้จ่ายน้องมันเยอะก็มีแบบว่ามีผู้ใหญ่ใจดีส่งยาโรคไตอะไรมาให้มั่งอะค่ะก็พอได้นั่นไปน้องก็ดีขึ้นนะคะเพียงแต่ว่าร่างกายเขายังไม่
อืมแต่ก็
ก็ยังพอทานข้าวได้บ้างคล่องใช่ใช่ค่ะ
สุขภาพก็ดีขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมครับ อ่าโอเค
ก็ยังดีขึ้น
ก็วันนี้ผมจะมาทำกรงไว้สำหรับแยกแมวป่วยกับชั้นหนึ่งกับแมวที่เอ่อใส่ใส่ได้สี่ตัวเลยอะครับผม
ได้ค่ะ
แล้วเดี๋ยวผมจะเริ่มประกอบแมวให้เลยนะครับ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ในจุดที่มีพื้นที่กว้าง หกสิบคูณเมตรยี่สิบนะครับ ผมก็เลยจึงจัดตะแกรง หกสิบคูณเมตรยี่สิบ มาเป็นเบสก่อนเลยนะครับ นี่นะครับ ชุบโอเค หลังจากนั้นเราก็จะมาต่อเติมตรงรอบข้างกันกันนะครับ ก็คือเริ่มต้นด้วย หกสิบคูณเก้าสิบ ก่อนนะครับ ก็จะใช้ตัว cable tie หก นิ้วนะครับ cable tie หก นิ้ว มีทั้งหมด หนึ่งร้อย เส้นนะครับ สามารถผูกได้ตามใจชอบเลยครับผม เนี่ยครับ ก็จะเริ่มใส่ก่อนนะครับ ก็คือ แนะนำว่ายิ่งใส่เยอะยิ่งแน่นนะครับ หลังจากที่ทำมานะครับ อันนี้คือผมทำ cable tie เยอะหน่อยเดี๋ยวเราจะตัด cable tie ออกนะครับ เอ่อ อันนี้ที่ผมใส่ cable tie จริงๆอ่ะใช้แค่สี่อันก็พอนะครับ ต่อด้านนะ แต่นี่ผมใช้เพราะว่ามันมียี่สิบเก้าตัวเผื่อมันมาแคะอะไร เดี๋ยว เอ่อ มันจะอาจจะตกหล่นได้และอาจจะขาดขาดได้อะไรเงี้ย ผมก็เลยมัดไว้เยอะหน่อย แล้วก็อันนี้ก็คือฝั่งนี้ผมจะใส่ เอ่อ ตัวหัวใจนะครับ เพื่อให้มันเป็นประตูได้นะครับ นี่นะครับ เป็นประตูได้นะ แล้วก็วิธีการปิดก็คือปิดตรงนี้เราจะไม่เอา cable tie รัดนะ เราก็จะใช้ตัวหัวใจสักสองตัว เป็นการปิด ไม่ต้องห่วงนะครับว่ามันหลวมหัวใจของเจ้าเราค่อนข้างจะรัดแน่นนะครับ มีร่องให้ด้วยนะ มีที่วางใส่ร่องด้วยนะ ใส่แค่อันเดียวก็พอนะครับ เป็นการปิดกรงนะ นี่นะคือการปิดกรงนะครับ แสดงปิดแล้วและแล้วภารกิจของเราก็สำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ผมได้ประกอบกรงแมวนะครับสำหรับสองชั้น ไว้แยกแมวป่วยกับแมวตัวอื่นๆอยู่ข้างบนนะครับ นี่ครับ แมวเขาชอบ ชอบชอบที่อยู่ใหม่ละหลังจากที่เราได้ทำภารกิจสำเร็จแล้ว เราก็มีการมอบเอ่ออาหารแมวแล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆให้กับน้องแมวอีกด้วยนะครับ แล้วอันนี้เป็นเงินเล็กๆน้อยๆที่ผมอยากจะมอบให้กับคนเลี้ยงแมวนะครับ
ขอบคุณมากนะคะ
ก็เป็นการสนับสนุนให้ได้เลี้ยงดูแมวให้มีแมวจรจัดในท้องถนนได้น้อยลง แล้วแมวมีที่อยู่ที่พักพิงได้ ถือว่าต้องขอบคุณด้วยนะครับ
ขอบคุณมากนะคะ
ที่สำหรับให้พวกเราได้มีโอกาสในการที่จะได้สร้างกรงแมวให้น้องๆได้อยู่นะครับ
ค่ะยินดีค่ะ
ครับ แล้วถ้าต้องการอะไรเพิ่มเติมก็สามารถทักหาเอ่อน้องๆผมได้เลยนะครับผมยินดีส่งเอ่อตะแกรงเพิ่มถ้าต้องการกรงมากรงกรงแมวเพิ่มเติมอะไรไงก็สามารถสอบถามผมได้ครับ
ได้ค่ะ ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ